ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้งหมดใน map ที่มีชื่อว่า Roblox Innovation Award นั่นเอง ซึ่งวิธีการรับนะครับของฟรีชิ้นแรกนะก็จะเป็นเสื้อยืดนั่นเอง วิธีการรับก็แค่เราเข้า map มานะครับ เมื่อเราเข้า map มาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวของฟรีมาพร้อมกับเหรียญตานะครับนะ ต่อมาของฟรีชิ้นที่สองนะครับวิธีการรับก็คือเราจะต้องไปโหวตก่อนนะครับนะ ซึ่งวิธีการโหวตก็คือให้เราเดินมาตรงจุดที่มันเป็นแสงนะฮะเป็นโลโก้แสงสีขาวอยู่ตรงพื้นนะครับก็ให้เดินตามผมมาเลยนี่นะครับเมื่อเรามาถึงเสร็จแล้วเนี่ยให้เราติ๊กเลือกโหวตได้เลยนะครับว่าเราจะโหวตใครเนาะเมื่อเราโหวตเสร็จปุ๊บให้เรากดลูกศรแปลนต่อไปแล้วก็โหวตแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ เมื่อเราโหวตครบแล้วให้เรากดโหวตปุ่มสีเขียวอันนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้ตัวของฟรีชิ้นที่สองมาแล้วนะครับต่อมาของฟรีชิ้นที่สามนะครับวิธีการรับก็คือให้เรามายืนตรงแท่นตรงนี้นะครับเมื่อเรายืนเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัวของฟรีมานั่นเองซึ่งของผมไม่มีเหรียญตาขึ้นนะครับเพราะว่าผมนั้นรับไปแล้วนั่นแหละของฟรีชิ้นที่สี่นะครับก็คือเสื้อแจ็คเก็ตนั่นเองซึ่งวิธีการรับนะครับเราจะต้องออกเข้าใหม่นะครับเมื่อเราออกเข้าใหม่แล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวเสื้อมานะครับนะของฟรีชิ้นต่อมานะครับวิธีการรับก็คือให้เรานะครับมาเดินตรงสะพานสีฟ้าใสๆตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำคือให้เรากระโดดสิ่งกีดขวางที่ว่ามันเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับนะอย่าไปโดนมันนะครับถ้าเกิดโดนมาแล้วเนี่ยเราจะถูก teleport กลับมาที่เดิมแล้วเราจะต้องมาโดดใหม่อีกรอบนะครับก็ให้เรากระโดดไปเรื่อยเลย เมื่อเรากระโดดผ่านเราก็จะได้ตัวของฟรีที่เป็นรองเท้ามานะครับต่อมาของฟรีชิ้นต่อมาก็คือเราจะต้องมาเล่นมินิเกมก่อนนะครับนะซึ่งเราจะต้องขึ้นมาด้านบน และเราจะเจอจุดที่ให้เรายืนนะครับก็ให้เรากด E เมื่อเรากด E แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเล่นมินิเกมให้ชนะนะครับซึ่งตัวมินิเกมนะครับจะเป็นการเหยียบตรงแท่นและตัวแท่นมันก็จะหายไปเรื่อยนั่นแหละนะครับเราจะต้องรอดเป็นคนสุดท้ายนะเรารอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ผ้าปิดปากที่เป็นของฟรีมานะครับถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูของฟรีชิ้นต่อไปกันเลยของฟรีชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือเราจะต้องไปเหยียบปุ่มทั้งหมดสี่ปุ่มนั่นเองนะครับที่เป็นปุ่มโลโก้ Roblox ที่ซ่อนอยู่เนาะก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลย ที่การรับของฟรีทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็สกิงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเป็นราคาสุดครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณรับชมคลิปจนจบนะครับ